นี่คือฮุกภาษาไทยที่เข้มข้นน่าติดตามและแฝงด้วย call to action สำหรับวิดีโอเรื่องนี้ครับชี้มือลง ค่ำคืนฝนโปรยในกรุงเทพหญิงสาวผู้หนึ่งได้รับสายปริศนาที่เต็มไปด้วยคำสัญญาและคำขู่เสียงเคาะประตูดังขึ้นท่ามกลางความมืดแต่สิ่งที่รออยู่หลังบานประตูอาจไม่ใช่คนที่เธอคิดเรื่องราวความรักที่กลายเป็นพันธนาการและอาชญากรรมอันน่าสะพรึงจะพาไปสู่ความจริงที่คุณไม่คาดคิด และถ้าคุณอยากรู้ว่าใครกันแน่ที่เป็นฆาตกรใครที่เธอควรเชื่อ ฟังต่อจนจบแล้วคุณจะไม่มีวันลืมเรื่องนี้ กด subscribe ตอนนี้และคอมเมนต์บอกเราด้วยว่าถ้าเป็นคุณคุณจะเลือกเปิดประตูหรือจะหนีไปตลอดกาล อยากให้ผมเขียนอีกเวอร์ชั่นที่สั้นกระชับไว้ใช้เป็น intro hook สำหรับ ห้าสิบ วินาทีแรกของวิดีโอไหมครับ ความหลงใหลในรักหรือโทษทัณฑ์ของอาชญากรรม ค่ำคืนที่ฝนโปรยปรายเหนือกรุงเทพ แสงไฟจากถนนสะท้อนบนพื้นน้ำที่นองอยู่ เสียงเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านอย่างเร่งรีบ และในห้องพักเล็กๆริมคลองสลัวแสง หญิงสาวชื่อปริยานั่งกอดเข่ามองโทรศัพท์ที่สั่นครืดไม่หยุด สายเรียกเข้าที่เธอไม่กล้ารับ ข้อความที่เต็มไปด้วยคำสัญญาและคำขู่ในเวลาเดียวกัน ถ้าเธอไม่มาเจอฉันคืนนี้เธอจะเสียใจ เสียงสะท้อนในหัวของเธอทำให้หัวใจเต้นแรง ความรักที่เคยหวานชื่นกลับแปรเปลี่ยนเป็นพันธนาการ ปริยาเคยคิดว่าเขาคือคนที่จะปกป้องเธอ แต่สิ่งที่เธอได้พบกลับเป็นเงามืดที่ค่อยๆรัดแน่น คืนนี้เธอต้องตัดสินใจ เพราะอีกฟากหนึ่งของเมือง มีศพที่เพิ่งถูกพบใต้สะพานพระรามแปด ข่าวดังไปทั่วทั้งตำรวจและนักข่าวกำลังเร่งหาความจริง ชื่อของผู้ตายกลับเป็นอดีตคนรักของเธอ ชายที่หายไปเมื่อสองเดือนก่อน รอยยิ้มและคำพูดสุดท้ายของเขายังวนเวียนในหัว ถ้าเธอเลือกเขาเธอจะไม่มีวันปลอดภัย ปริยาลุกขึ้นก้าวไปยังหน้าต่าง สายฝนเย็นเฉียบไหลผ่านกระจกที่แตกร้าว ในเงาสะท้อนเธอเห็นตัวเองสั่นเทา ไม่ใช่เพราะความหนาวแต่เพราะความจริงที่เธอไม่อาจปฏิเสธได้ โทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เพียงการเรียกเข้าธรรมดา แต่เป็นคลิปเสียงที่ถูกส่งมา เสียงร้องขอชีวิตเสียงชายหนุ่มที่เธอเคยรักสุดหัวใจ ปริยาตัวแข็งใบหน้าซีดขาวน้ำตาเอ่อจนพร่าเลือน คำถามดังสะท้อนในใจ นี่คือความรักหรือคือการลงทัณฑ์ของอาชญากรรมที่เธอไม่อาจหนี เสียงเคาะประตูดังขึ้นสามครั้งในความเงียบงัน ปริยาหายใจติดขัด เสียงเคาะนั้นไม่ดังเกินไปแต่หนักแน่นพอจะสั่นสะเทือนถึงหัวใจ เธอหันไปมองประตูไม้เก่าๆที่เริ่มบิดงอเพราะความชื้น เงาใครบางคนสะท้อนผ่านช่องว่างใต้ประตู ร่างนั้นยืนนิ่งราวกับรู้ว่าเธออยู่ข้างใน เสียงสายฝนยังคงโปรยปราย กลบเสียงหัวใจที่เต้นแรงจนแทบระเบิด ปริยาค่อยๆขยับถอยหลัง โทรศัพท์ในมือยังคงเล่นคลิปเสียงซ้ำ เสียงร้องโหยหวนผสมกับเสียงเคาะประตูจนแทบจะแยกไม่ออก ปริยาเปิดประตูเถอะ เสียงทุ้มต่ำดังลอดเข้ามา เป็นเสียงที่เธอจำได้ดี เสียงที่เธอเคยหลงรัก แต่ในค่ำคืนนี้กลับทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ เธอกัดริมฝีปากจนเจ็บ ภาพข่าวศพชายหนุ่มใต้สะพานพระรามแปดผุดขึ้นมาอีกครั้ง ความจริงกับความลับพันกันยุ่งเหยิง ถ้าเธอเปิดประตูทุกอย่างอาจจบลงตรงนี้ แต่ถ้าเธอไม่เปิดเขาอาจทำให้เธอต้องพบชะตาเดียวกับอดีตคนรัก เสียงเคาะแปรเปลี่ยนเป็นแรงกระแทก บานประตูสั่นไหวราวจะถูกพังเข้ามา ปริยาเหลือบไปเห็นมีดทำครัววางอยู่บนโต๊ะ มือของเธอสั่นแต่ก็เอื้อมไปหยิบมันขึ้นมา ดวงตาของเธอฉายแววที่ไม่เคยมีมาก่อน เสียงสุดท้ายจากประตูดังขึ้น เธอเป็นของฉันไม่มีวันหนีได้ ปริยากำมีดแน่น เสียงฝนที่สาดซัดกับกระจกเหมือนจะเร่งเร้าเวลาให้สั้นลง บานประตูถูกกระแทกอีกครั้ง ไม้ผุๆแทบจะแตกออกเป็นเสี่ยง เธอถอยไปจนชนกำแพง ร่างกายสั่นเทาแต่สายตากลับเต็มไปด้วยความดื้อดึง เสียงฝีเท้าหนักๆดังก้องอยู่หน้าห้อง เหมือนสัตว์นักล่าที่กำลังรอเวลาพุ่งเข้ามาขย้ำเหยื่อ ในหัวเธอวูบหนึ่งย้อนกลับไป คืนแรกที่ได้เจอเขาที่งานลอยกระทงริมแม่น้ำเจ้าพระยา แสงเทียนที่ลอยระยิบระยับบนผิวน้ำ รอยยิ้มอบอุ่นที่ทำให้เธอเผลอเชื่อว่าพบรักแท้ แต่ใครจะคิดว่ารอยยิ้มคืนนั้น จะนำเธอมายืนตรงหน้าประตูแห่งความตายในค่ำคืนนี้ เสียงไม้แตกดังสนั่น ช่องว่างตรงประตูเปิดออกเล็กน้อย สายตาคมกริบสอดเข้ามาในความมืด ปริยากลั้นหายใจไม่กล้าขยับแม้เพียงน้อย มือที่กำมีดชื้นไปด้วยเหงื่อ ปริยา เสียงเรียกครั้งนี้แผ่วเบาแต่แฝงด้วยความเย็นชา เหมือนคำตัดสินสุดท้ายที่พร้อมจะลงโทษเธอทุกเมื่อ ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง หน้าจอปรากฏหมายเลขที่ไม่รู้จัก เธอลังเลชั่วขณะก่อนกดรับสาย ปลายสายมีเพียงเสียงหอบหายใจ ตามด้วยคำพูดที่ทำให้เลือดในกายเธอแทบหยุดไหล อย่าเปิดประตูมันไม่ใช่เขา ปริยาตาเบิกกว้าง เสียงจากปลายสายเต็มไปด้วยความเร่งรีบและหวาดกลัว เธอพยายามเอ่ยถามแต่ปลายสายกลับเงียบไปทันที เหลือเพียงสัญญาณหายใจติดขัดที่ค่อยๆขาดหาย บานประตูถูกกระแทกแรงอีกครั้ง คราวนี้ไม้แผ่นหนึ่งหลุดออกร่วงลงมากระแทกพื้นเสียงดัง ดวงตาที่มองลอดเข้ามาเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มบิดเบี้ยว ไม่ใช่รอยยิ้มที่เธอคุ้นเคย แต่มันคือรอยยิ้มของใครบางคนที่แฝงด้วยความบ้าคลั่ง ปริยาถอยไปติดผนัง โทรศัพท์ร่วงลงบนพื้น เสียงสายที่ยังเปิดอยู่ส่งเสียงซ่าเบาๆเคล้ากับเสียงฝน หัวใจเธอเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกมา มือกำมีดจนแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในเนื้อ เธอเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าใครคือคนที่เธอควรกลัว คนที่อยู่หน้าประตู หรือเสียงปริศนาที่บอกให้เธออย่าเปิด แรงกระแทกครั้งสุดท้ายดังสนั่น บานประตูเปิดออกอย่างรุนแรง ร่างสูงใหญ่ในเงามืดก้าวเข้ามา ฝนที่สาดส่องจากด้านนอกเผยให้เห็นใบหน้าเพียงครึ่งเดียว และเสียงหนึ่งดังลอดออกมาในความเงียบงัน เธอคิดว่าหนีความจริงได้จริงหรือปริยา ปริยาตัวแข็งทื่อ เสียงนั้นเย็นเยียบจนเหมือนลมหายใจหยุดเคลื่อนไหว ร่างสูงใหญ่ก้าวเข้ามาอีกหนึ่งก้าว แสงฟ้าแลบส่องเข้ามาทางหน้าต่างทำให้เห็นใบหน้าเต็มๆ ใบหน้าที่ไม่ใช่เขา แต่เป็นชายอีกคนที่เธอจำได้ดี กฤษเพื่อนสนิทของคนรักเก่า ดวงตาของกฤษแดงก่ำ ริมฝีปากใส่ยายิ้มคล้ายคนที่ถือไพ่เหนือกว่า เธอไม่เคยรู้เลยใช่ไหมว่าใครคือคนอยู่เบื้องหลังทั้งหมด เสียงหัวเราะต่ำๆดังขึ้นท่ามกลางความมืด ปริยาสั่นสะท้าน ความทรงจำผุดขึ้นทีละภาพ กฤษที่เคยอยู่ในทุกช่วงเวลาของพวกเขา กฤษที่เธอเคยเชื่อว่าเป็นเพียงเพื่อนที่หวังดี แต่ตอนนี้แววตานั้นเต็มไปด้วยความหลงใหลที่บิดเบี้ยว ฉันทำทุกอย่างก็เพราะรักเธอ เขาก้าวเข้ามาใกล้จนเธอได้กลิ่นดินชื้นติดเสื้อผ้าที่เปียกฝน แต่เขาเขาคือคนที่ขวางทางฉันเลยต้องจัดการ ปริยาหายใจถี่ หัวใจเต้นรัวจนแทบฉีกอก คำพูดนั้นชัดเจนพอที่จะเชื่อมโยงกับศพใต้สะพานพระรามแปด ทุกอย่างเหมือนต่อกันเป็นภาพเดียว ภาพที่เธอไม่อยากเชื่อแต่ไม่อาจปฏิเสธ มือของเธอกำมีดแน่นจนสั่น กฤษเอื้อมมือออกมาช้าๆมาสิปริยาฉันจะพาเธอไปจากที่นี่ไปอยู่ในที่ที่ไม่มีใครทำร้ายเธออีก เสียงสายโทรศัพท์ที่ตกอยู่บนพื้นกลับดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เป็นเสียงกระซิบเบาๆหนีก่อนที่จะสายเกินไป ปริยาหัวใจเต้นแรงแทบหลุดออกมาจากอก เสียงกระซิบจากโทรศัพท์เหมือนสายฟ้าที่ผ่าลงกลางความมืด เธอเหลือบมองไปยังหน้าจอที่ยังสว่างวาบอยู่บนพื้น ชื่อที่โชว์ขึ้นมาคือชื่อของคนรักเก่าที่เพิ่งกลายเป็นศพ เลือดในกายเธอเย็นวาบ กฤษก้าวเข้ามาใกล้ขึ้นอีกดวงตาไม่กระพริบ อย่าฟังเสียงพวกนั้นปริยามันคือภาพลวง เสียงเขาเข้มข้นกดดันราวกับต้องการบังคับให้เชื่อ เธอถอยหลังชิดผนังมือกำมีดจนเส้นเลือดปูด แต่หัวใจสั่นสะท้านด้วยคำถามที่ดังก้องไม่หยุด ถ้าเสียงนั้นไม่ใช่ของเขาแล้วใครกันที่ส่งมา หรือว่าความตายของเขายังไม่ใช่จุดจบจริงๆฝนด้านนอกโหมแรงขึ้น สายฟ้าผ่าเปรี้ยงจนทั้งห้องสว่างวาบ เงาของกฤษทอดยาวบนกำแพงบิดเบี้ยวเหมือนปีศาจ และในชั่วขณะนั้นปริยาเห็นแววตาเขา ไม่ใช่แค่ความหลงใหล แต่คือความบ้าคลั่งที่พร้อมจะกลืนกินทุกอย่าง เสียงโทรศัพท์ดังแทรกขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่กระซิบ แต่เป็นเสียงกรีดร้องดังสะท้อนออกมา ปริยา มันฆ่าฉัน ปริยาตัวชาเหมือนเลือดหยุดไหล เสียงกรีดร้องจากโทรศัพท์ดังสะท้อนก้องไปทั่วห้องเล็กๆ เธอเบิกตากว้างน้ำตาเอ่อขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว กฤษชะงักไปชั่ววินาทีแต่รอยยิ้มกลับไม่จางหาย อย่าหลงเชื่อมันเป็นแค่เงาเสียงฉันอยู่ตรงนี้กับเธอจริงๆ เขาก้าวเข้ามาใกล้อีก ฝีเท้าหนักกดลงบนพื้นไม้จนส่งเสียงเอียดอาด ปริยาถอยหนีจนแผ่นหลังติดกระจกหน้าต่าง ฝนซัดแรงจนหยดน้ำสาดกระเซ็นเข้ามาเปียกเสื้อผ้าเธอ โทรศัพท์ยังดังไม่หยุด เสียงหอบเสียงเจ็บปวดเสียงคร่ำครวญ มันคือกฤษปริยาระวังมัน กฤษตวัดสายตามองไปยังโทรศัพท์ที่ตกอยู่บนพื้น แล้วหันกลับมาหาเธอดวงตาแข็งกร้าว เธอไม่ต้องฟังอะไรทั้งนั้นฟังแค่ฉัน เสียงเขากดต่ำเหมือนสัตว์นักล่า ปริยากำมีดแน่นจนปลายคมสะท้อนแสงฟ้าแลบ หัวใจเธอกำลังฉีกขาดด้วยความสับสน ใครคือความจริง เสียงในโทรศัพท์หรือชายตรงหน้าที่กำลังยื่นมือเข้ามาใกล้เรื่อยๆ บานหน้าต่างสั่นไหวเพราะลมฝน และในวินาทีนั้นเองเสียงเคาะประตูห้องด้านหลังกลับดังขึ้นอย่างแรง ปริยาหันขวับไปทางประตูด้านหลัง เสียงเคาะนั้นเร่งเร้าหนักแน่นและต่อเนื่อง กฤษชะงักสีหน้าฉายแววตึงเครียดเป็นครั้งแรก ไม่มีใครทั้งนั้นอย่ามองไป เขาตะโกนเสียงแข็ง แต่เสียงเคาะกลับดังยิ่งขึ้น ตามมาด้วยเสียงเรียกชื่อของเธอ ปริยาเปิดให้ฉัน เสียงนั้นคุ้นหูเหลือเกินเป็นเสียงเดียวกับในโทรศัพท์เมื่อครู่ ปริยารู้สึกเหมือนร่างกายถูกฉีกออกเป็นสองด้าน ด้านหนึ่งคือกฤษที่ยื่นมือเข้ามาหา อีกด้านคือประตูที่มีเสียงเรียกชื่อเธออย่างสิ้นหวัง ฝนข้างนอกกระหน่ำแรงจนทั้งห้องสั่นสะเทือน แสงฟ้าแลบส่องลอดหน้าต่างเข้ามาอีกครั้ง เผยให้เห็นหยดน้ำไหลอาบใบหน้าของกฤษ และในวินาทีนั้นปริยาเห็นบางสิ่งสะท้อนในดวงตาของเขา บางสิ่งที่คล้ายกับคราบเลือด มือเธอสั่นเทาแต่ยังคงกำมีดไว้ เสียงประตูถูกกระแทกแรงจนไม้แทบแตก เสียงจากด้านนอกตะโกนดังลั่น อย่าเชื่อมันปริยา ความจริงอยู่ตรงนี้ กฤษหันขวับไปทางประตู ดวงตาเต็มไปด้วยความเดือดดาล แล้วหันกลับมามองเธอพร้อมคำพูดที่ทำให้เลือดในกายเธอเย็นเฉียบ ถ้าเธอเปิดประตูคืนนี้เธอจะไม่รอด ปริยาหายใจถี่มือที่กำมีดสั่นระริกจนแทบหลุดจากฝ่ามือ เธอหันมองสลับระหว่างกฤษที่ยืนขวางอยู่ตรงหน้า กับประตูด้านหลังที่ยังถูกกระแทกอย่างบ้าคลั่ง เสียงฝนกระหน่ำดังแข่งกับหัวใจของเธอ เสียงจากด้านนอกยังคงตะโกนชื่อเธอ ปริยา เปิดสิ เธอต้องเชื่อฉัน กฤษยื่นมือเข้ามาจับแขนเธอแน่น แรงบีบราวกับโซ่ตรวนที่กักขัง อย่าฟังมันฉันต่างหากที่อยู่ข้างเธอเสมอ แววตาเขาเต็มไปด้วยความหลงใหลที่บิดเบี้ยว เหมือนคนที่พร้อมจะเผาทั้งโลกเพียงเพื่อให้เธออยู่เคียงข้าง ปริยาพยายามดึงแขนออกแต่แรงเขาแข็งเกินไป โทรศัพท์ที่ตกอยู่บนพื้นกลับดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เป็นภาพวิดีโอที่เปิดขึ้นมาเอง หน้าจอสว่างวาบท่ามกลางความมืด เผยให้เห็นใบหน้าของคนรักเก่าเต็มไปด้วยเลือด เขาสะอื้นให้เสียงแหบพร่าเอื้อนเอ่ยออกมา ปริยาหนีซะก่อนที่มันจะฆ่าเธอเหมือนที่มันฆ่าฉัน ดวงตาของปริยาพร่าเลือนด้วยน้ำตา มือที่กำมีดแน่นเริ่มยกขึ้นช้าๆกฤษเห็นท่าทางนั้นรีบกระซิบเสียงสั่น อย่าทำอย่างนั้นถ้าเธอรักฉันจริงเธอจะต้องเชื่อฉัน เสียงประตูด้านหลังดังสนั่นครั้งสุดท้าย พร้อมกับเสียงกลอนเหล็กที่เหมือนถูกปลดออกจากภายใน ประตูด้านหลังค่อยๆแง้มออก เสียงลมหายใจหนักๆดังลอดเข้ามาพร้อมกับไอเย็นของสายฝน ปริยาหันขวับไปดวงตาเบิกกว้างด้วยทั้งความหวังและความหวาดกลัว ในเงามืดของบานประตูที่เปิดแง้มเธอเห็นร่างสูงใหญ่ เสื้อผ้าที่เปียกโชกเลือดซึมไหลตามแขนข้างหนึ่งกฤษสบถเสียงต่ำรีบขยับตัวมาขวางหน้าเธอ อย่ามองมันปริยานั่นไม่ใช่ของจริง เสียงเขาเต็มไปด้วยความโกรธจนแทบขาดสติ แต่เสียงจากเงามืดกลับดังขึ้นอีกครั้ง เสียงที่เธอจดจำได้อย่างชัดเจน ปริยาฉันยังไม่ตายอย่าเชื่อมันมันโกหกเธอมาตลอด ปริยาร่างสั่นสะท้าน หัวใจเธอเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิดกฤษก้าวเข้ามาใกล้มือเอื้อมไปหมายจะคว้ามีดออกจากมือเธอ ถ้าเธอรักฉันอย่าหันไปทางนั้น แต่เงามืดที่ยืนอยู่ตรงประตูขยับเข้ามาอีกก้าว สายตาแดงก่ำเจ็บปวดแต่เต็มไปด้วยความจริงใจ เขาคือฆาตกรปริยาเขาฆ่าฉันและต่อไปมันจะฆ่าเธอ เสียงฟ้าแลบดังสนั่นจนทั้งห้องสว่างวาบ ในเสี้ยววินาทีนั้นปริยาเห็นชัดเจนกฤษกำลังชักมีดอีกเล่มออกมาจากด้านหลังเสื้อ เงาแวววับสะท้อนเข้าตาเธอ ปริยาหัวใจแทบหยุดเต้น มีดในมือกฤษส่องแสงแวววับท่ามกลางห้องที่เต็มไปด้วยเสียงฝนและความมืด รอยยิ้มบิดเบี้ยวบนใบหน้าเขาเผยให้เห็นความบ้าคลั่งที่ปิดบังมานาน เธอไม่มีทางหนีฉันได้ปริยา เสียงเขาแผ่วต่ำแต่หนักแน่นราวกับคำพิพากษา ปริยาถอยหลังชนผนังมือของเธอกับมีดแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อ สายตาสลับไปมาระหว่างกฤษที่กำลังย่างสามขุมเข้ามา กับร่างเปียกฝนที่ยืนอยู่ตรงประตูด้านหลัง เสียงคร่ำครวญจากเงามืดยังคงดังขึ้น เชื่อฉันเถอะปริยาเขาจะฆ่าเธอเหมือนที่ฆ่าฉันกฤษหัวเราะเสียงต่ำแววตาบ้าคลั่งสว่างวาบ ใช่ฉันฆ่ามันแล้วไงล่ะเพราะมันแย่งเธอไปจากฉัน แต่เธอไม่เข้าใจเลยสักนิดว่าฉันทำไปเพื่ออะไรฉันทำเพื่อรักเธอ เสียงฝนซัดแรงขึ้นจนกระจกสั่นไหว ปริยาน้ำตาไหลพรากความจริงกับความโกหกพันกันยุ่งเหยิง เธอเริ่มไม่แน่ใจว่าเสียงที่ดังมาจากประตูคือชีวิตหรือเพียงเงาที่ตามหลอกหลอนกฤษยกมีดขึ้นสูง เงาคมกริบสะท้อนเข้าดวงตาของเธอ ทุกวินาทีเหมือนช้าลงราวกับเวลาถูกหยุดไว้ ปริยาสูดหายใจเฮือกใหญ่ ก่อนจะตัดสินใจก้าวพุ่งไปข้างหน้า ปริยาพุ่งเข้าหากฤษเต็มแรง เสียงกรีดร้องของเธอผสานกับเสียงฝนฟ้าคะนองที่ถล่มลงมา มีดในมือแทงเข้าไปอย่างไม่ลังเลกฤษเบิกตากว้างเสียงหัวเราะบิดเบี้ยวขาดหายไป เลือดสีแดงเข้มกระเซ็นเปื้อนผนังและพื้นห้อง เขาทรุดลงช้าๆริมฝีปากยังพึมพำด้วยเสียงแผ่วเบา ฉันรักเธอเสมอ ก่อนร่างใหญ่จะล้มฟาดลงกับพื้นไร้เรี่ยวแรง ปริยาหอบหายใจน้ำตาไหลพราก มือที่กำมีดสั่นจนหลุดจากฝ่ามือ เธอทรุดลงนั่งร่างกายอ่อนแรงเหมือนถูกดูดพลังไปจนหมดสิ้น เสียงประตูด้านหลังเปิดออกเต็มที่ ร่างเปียกฝนเดินเข้ามาช้าๆชายหนุ่มที่เธอคิดว่าตายไปแล้วกลับมายืนตรงหน้า บาดแผลและเลือดทั่วกายยังชัดเจนแต่แววตาเต็มไปด้วยความเศร้าและความโล่งใจ ปริยาเธอทำได้แล้ว เสียงเขาสั่นสะท้านแต่เปี่ยมด้วยความจริงใจ ปริยาลุกขึ้นทั้งน้ำตา เธอก้าวเข้าไปสวมกอดร่างนั้นแน่น เสียงฝนที่เคยน่าหวาดกลัวบัดนี้กลับเป็นเหมือนเสียงล้างบาป ล้างคราบเลือดความเจ็บปวดและพันธนาการที่กักขังหัวใจเธอมานาน ค่ำคืนที่เต็มไปด้วยความตายและความรักอันบิดเบี้ยว ปิดฉากลงด้วยการเลือกของเธอ การเลือกที่จะเผชิญหน้ากับความจริง แม้มันจะแลกมาด้วยความเจ็บปวดที่ไม่มีวันลบเลือน และในความเงียบสงบหลังเสียงฝน ปริยารู้เพียงอย่างเดียวว่า ความหลงใหลในรักหากไร้สติและความจริงมันก็ไม่ต่างอะไรจากโทษทัณฑ์ของอาชญากรรม